คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเมื่อมาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลท่าตูม เวลาเยี่ยม เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสพักผ่อน และได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่ โดยกำหนดเวลาเยี่ยมเป็น3ช่วงเวลาดังนี้ เวลาเช้า 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา เวลากลางวัน 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา เวลาเย็น 16 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกา 30 นาที การเฝ้าผู้ป่วย ห้องพิเศษผู้ป่วยสามัญ ญาติสามารถเฝ้าได้ไม่เกิน2คน ผู้เฝ้าควรเป็นเพศเดียวกัน ยกเว้นในรายของสามีภรรยาหรือญาติพี่น้อง ผู้ป่วยเด็กให้มีญาติเฝ้าทุกครั้ง อย่าปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียว และห้ามฝากไว้กับคนที่ไม่รู้จัก กรณีจำเป็นสามารถแจ้งพยาบาลประจำตึก สิ่งของมีค่า ผู้ป่วยไม่ควรประดับของมีค่า หรือนำเงินสดจำนวนมากมาเก็บรักษาไว้ระหว่างพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ในกรณีจำเป็น โปรดระมัดระวังสิ่งของมีค่าของท่าน ขณะนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ในกรณีไม่แน่ใจว่าจะสามารถเก็บรักษาเงิน หรือสิ่งของมีค่าไว้ให้ปลอดภัย สามารถปรึกษาพยาบาลประจำตึก เพื่อเก็บรักษาสิ่งของมีค่าของท่านไว้ในที่ปลอดภัย ทางโรงพยาบาลจะไม่รับผิดชอบในกรณีที่ทรัพย์สิน หรือของมีค่าสูญหาย ในกรณีที่ผู้ป่วยและญาติเก็บรักษาไว้เอง ระมัดระวังคนแปลกหน้า โปรดระมัดระวังคนแปลกหน้าที่เข้ามาตีสนิทกับท่าน หรือแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล หากท่านมีความสงสัยไม่ว่ากรณีใดๆ กรุณาติดต่อกับพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ประจำตึกของท่านได้ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่มีการติดต่อกับท่าน จะต้องมีบัตรประจำตัวของโรงพยาบาล พร้อมรูปถ่าย ติดแสดงไว้ที่บัตร หากท่านสงสัยในพฤติกรรม กรุณาสอบถาม หรือแจ้งให้พยาบาลประจำตึกทราบทันที ใบรับรองแพทย์ ในกรณีที่ท่านต้องการใบรับรองแพทย์ หรือใบเบิกราชการ กรุณาแจ้งพยาบาลทราบล่วงหน้า เพื่อจะได้จัดเตรียมให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะออกจากโรงพยาบาล ท่านที่มีประกันชีวิตกับบริษัทประกันคู่สัญญา และหรือบริษัทประกันอื่นๆ หรือมีบัตรประกันสังคม กรุณาแจ้งให้พยาบาลทราบทันทีที่เข้ามานอนในโรงพยาบาล เพื่อจะได้ดำเนินการติดต่อเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกแก่ท่านต่อไป ท่านที่บริจาคร่างกาย ดวงตา หรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง ในกรณีที่ท่านต้องการใบรับรองแพทย์ หรือใบเบิกราชการ กรุณาแจ้งพยาบาลทราบล่วงหน้า เพื่อจะได้จัดเตรียมให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะออกจากโรงพยาบาล ท่านที่มีประกันชีวิตกับบริษัทประกันคู่สัญญา และหรือบริษัทประกันอื่นๆ หรือมีบัตรประกันสังคม กรุณาแจ้งให้พยาบาลทราบทันทีที่เข้ามานอนในโรงพยาบาล เพื่อจะได้ดำเนินการติดต่อเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกแก่ท่านต่อไป การชำระค่ารักษาพยาบาล เจ้าหน้าที่แผนกการเงินจะสรุปค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยทุก3วันหรือตามความเหมาะสมเพื่อให้ท่านชำระค่ารักษาพยาบาลในบางส่วนโดยชำระเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิต อาหารสำหรับผู้ป่วย โรงพยาบาลได้จัดเตรียมอาหารตามหลักวิชาการเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วย กรุณาอย่านำอาหารที่มีกลิ่นแรงหรืออาหารที่อาจเป็นพิษต่อผู้ป่วยมาเยี่ยมผู้ป่วยหรือนำมารับประทานในห้องพักผู้ป่วยเช่นทุเรียนหน่อไม้ดอง เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยจึงไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปผู้ป่วยหรืออาคารสถานที่ในโรงพยาบาลยกเว้นได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลก่อน ห้ามทะเลาะวิวาทกันในห้องพักผู้ป่วย ไม่ควรนำเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีมาเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพราะเด็กมีภูมิต้านทานโรคน้อยอาจจะทำให้ติดเชื้อได้โดยง่าย ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงใดๆเข้ามาในห้องผู้ป่วยโดยเด็ดขาด ทางโรงพยาบาลไม่อนุญาตให้เล่นการพนันสูบบุหรี่ดื่มสุราและใช้สิ่งเสพติดทุกชนิดในห้องพักผู้ป่วย